สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุ หรือการยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ก็มีหลายๆ ท่านสอบถามมาว่า เอ๊ะ ค่ะ ช่วงนี้ลงทะเบียนผู้สูงอายุ คุณสมบัติการผู้สูงอายุที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องเป็นอย่างไรนะคะ มีอะไรมั่งไปฟังกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็มีสัญชาติไทยค่ะ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ และมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ไปต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะคะค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติข้อ 6 วงเล็บ 4 ที่ว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้ค่ะ ตอนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่มีการกำหนดหลักเกณฑ์นี้แต่อย่างใด ยังใช้คุณสมบัติเดิมของระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี พ.ศ. 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนนะคะ ค่ะ ก็ยังใช้คุณสมบัติเดิมของปี 2552 กันอยู่ในข้อ 6 วงเล็บ 4 สำหรับเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้ อันนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุยังไม่มีการกำหนดหลักเกณฑ์แต่อย่างใดนะคะ ค่ะ คุณสมบัติเดิมค่ะ ก็ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือสิทธิสวัสดิการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจนะคะ ค่ะ ก็ยังใช้คุณสมบัติเดิมไปพลางก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ 59 ปีค่ะ ผู้ที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 59 ปี ในปีงบประมาณนี้จะครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้า ครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ สำหรับปีงบประมาณ 2567 ก็คือช่วงนี้จะสิ้นสุดในช่วงวันที่ 30 กันยายน 2567 ท่านใดที่อายุ 59 ปี เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไปที่ไหน ไปที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ สำหรับท่านที่อายุ 59 ปีค่ะ ในปีงบประมาณ 2567 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ก็เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน กับบัญชีที่ใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอด ซึ่งเป็นบัญชีที่ไม่โดนปิด ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุกันนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ